เจอโอป้า เห็นแล้วชอบ ถูกชะตา ก็เลยตามมาเรื่อยๆ ก็ประมาณสองเดือน พอเห็นว่ามีคอร์สเรียนแล้วก็ลงเลยโดยไม่ลังเล แต่ปรากฏว่าคอร์สนี่วันที่สิบแปด สิบเก้า ก็ถามโค้ชว่าเร็วกว่านี้มีไหม โค้ชบอกมีพรุ่งนี้ งั้นเอาเลย ไม่ลังเล พอยิ่งได้เข้ามายิ่งรู้สึกได้ว่าตัวเองโชคดี แล้วก็ดีใจ คือมันสัมผัสได้ว่าเขาเป็นผู้ให้จริงๆ โดยที่ราคาที่เราได้นี่มันมากมายเกินกว่าราคาที่เราจ่ายอยู่แล้ว ก็อยากจะขอบคุณ ขอบคุณด้วยใจจริงๆ ขอให้โค้ชมีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน ขอให้เป็นโค้ชระดับแนวหน้าของเมืองไทย ท็อป ไฟว์ ของเมืองไทย ในเร็วๆนี้ด้วย จากใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ